카메라 좀 사줘.
이분은 꼴깍님입니다.
꼴깍.
꼴깍. 진짜 사줄 수도 있는
카메라 좀 사줘.
이분은 꼴깍님입니다.
꼴깍. 꼴깍. 진짜 사줄 수도 있는.
아, 저 앨범은 소화제다.
와. 한국어가
Elegance.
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 Fantastic.
Elegance.
네 개가 더
사랑해.
어.
아, 뭐야? 오케이, 그럼 각자 갖고 싶은 건.
사랑해.
어.
아, 뭐야? 오케이, 그럼 각자 갖고 싶은 건.
아, 제가 갖고 싶은 카메라.
เมื่อลิซ่าเล่าว่าเธออยากได้กล้องถ่ายรูป แต่ราคามันแพงเกินไป เธอจึงทำการ refund คืนกล้องขอเงินคืนค่ะ แต่เจนี่และจีซูกลับบอกว่าลิซ่าทำงานหนัก เธอสมควรได้รับ แต่การมีกล้องที่เยอะเกินไป ลองขายแล้วซื้อตัวใหม่ดู พี่ๆเขาเข้าใจน้องมากค่ะ เพราะนั่นคือความสุขของลิซ่าเขาละเชียร์ให้ซื้อใหญ่เลย ซึ่งลิซ่าก็เคยมีความคิดแบบนั้นค่ะ แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะกล้องถ่ายรูปก็เป็นหนึ่งในการใช้เก็บความทรงจำดีๆของลิซ่า ลิซ่ารักทุกตัวเลยค่ะ
하려고 했는데 결국엔 못했어요.
맞아.
아, 그러면 그, 그, 그 카메라를 처분하고 아따라시 카메라를 구매하는 걸로.
네.
응. 좋아. 카메라 좀 사줘.
이분은 꼴깍님입니다.
꼴깍. 꼴깍. 진짜 사줄 수도 있는 거잖아요.
맞아.
그쵸?
근데 이거는 이제
카메라
아, 부럽다.
가방. 아!
카메라
카메라
끝까지 들어요.
플렉, flex한 가방을 flex한 가, flex한 카메라를 안전하게 담고 다닐 수 있는
너무
가방.
너무 뜻깊은 사, 선물이다.
어, 그거 인터넷
และใน Twitter Blue Room Live คิว แอนด์ เอ มีคำถามที่ว่าจะซื้อของขวัญอะไรให้กับสมาชิกในวง ซึ่งจีซูได้ตอบคำถามนี้ว่าจะซื้อกระเป๋าใส่กล้องถ่ายรูปให้กับลิซ่าค่ะ ซึ่งลิซ่าก็มองพี่จีซูและบอกสรังเฮ ฉันรักพี่ค่ะ
말할 턴이었어.
아, 나한테 얘기한 거야.
어.
아, 나 진- 그런 거였어?
그럼 카메라 가방을 누굴 사줘?
사랑해.
어.
아, 뭐야? 오케이, 그럼 각자 갖고 싶은 건.
사랑해.
어.
아, 뭐야? 오케이, 그럼 각자 갖고 싶은 건.
มีความผิดพลาดเล็กน้อยก่อนหน้านั้น ซึ่งลิซ่าไม่รู้ว่าที่พี่จีซูพูดว่าจะซื้อกระเป๋ากล้องให้ คิดว่าซื้อให้กับเจนนี่ แต่จีซูบอกว่ากระเป๋าใส่กล้องจะซื้อให้ใครได้ล่ะ นั่นทำให้ลิซ่าบอกสรังเฮ ฉันรักพี่ นี่ถ้านั่งติดกันนะคะ พี่จีซูน่าจะโดนเจ้าลิซ่าจูจุบเป็นแน่แท้เลยค่ะ
사랑해.
어.
오케이, 그럼 각자 가지고 싶은 건.
และวันนี้แฟนๆที่ประเทศจีนจึงจัดกล้อง Leica เอ็ม สิบ อาร์ รุ่นใหม่ล่าสุดให้กับเซียวซ่าหรือลิซ่าค่ะ จากการโพสต์ข้อความในเวยป๋อว่า ฤดูหนาวที่อบอุ่นสำหรับลิซ่า กลางเดือนตุลาคมเป็นวันครบรอบปีแรกของการประกาศอย่างเป็นทางการสำหรับการเป็นที่ปรึกษาการเต้นหรือ Dance Mentor ของลิซ่า เนื่องจากการแพร่ระบาดทำให้แฟนๆชาวจีนแทบไม่ได้พบกับเซียวซ่าโดยตรงในปีนี้ ฉันเชื่อว่า ห้าเจ็ด อย่างเราคิดถึงเธอมาก ในขณะเดียวกัน ทุกคนก็รู้ว่าเซียวซ่ากำลังเผชิญกับภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกที่ยากมาก เราไม่สามารถช่วยเซียวซ่าให้พ้นจากความยากลำบากนี้ได้โดยตรง แต่บางทีเราอาจทำอะไรให้เธอ เพื่อเตรียมเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆ และมอบให้กับเซียวซ่าในฤดูหนาวที่อบอุ่น เมื่อสองสัปดาห์ก่อนได้รับการยืนยัน รายละเอียดของการสนับสนุนกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายสนับสนุน YG และส่งของขวัญชิ้นแรกของ Warm Winter เราเตรียมกล้อง Leica เอ็ม สิบ อาร์ รุ่นล่าสุดสำหรับลิซ่า และแนบจดหมายที่เขียนด้วยลายมือ เขียนสิ่งที่เราและทุกคนอยากจะบอกกับลิซ่ามากมาย Leica M ซึ่งเป็นซีรีส์ของกล้องตัวโปรดของเซียวซ่า สำหรับการใช้งานส่วนตัว ฉันหวังว่าเซียวซ่าจะชอบกล้องใหม่นี้ และใช้เพื่อถ่ายภาพบนโลกใบนี้ที่สวยงาม และบันทึกชีวิตของเธอเอง ของขวัญและจดหมายที่เขียนด้วยลายมือได้รับการยืนยันและลงนามโดย YG เนื้อหาในจดหมายที่เขียนด้วยลายมือแปลได้ว่า ถึงลิซ่า เนื่องจากการแพร่ระบาดในปีนี้ แฟนๆชาวจีนไม่สามารถพบคุณได้โดยตรง เราคิดถึงคุณมาก เรารู้ว่าคุณต้องผ่านความยากลำบากมามาก เมื่อใดก็ตามหากมีบางทีที่คุณจะต้องเอาชนะความยากลำบากด้วยตัวเอง เราแฟนคลับชาวจีนรู้สึกเสียใจ สิ่งที่เราทำได้คือพวกเราโพสต์ในเวยป๋อ Twitter ชี้แจงให้คุณทราบและฝากข้อความใน ไอ จี ของคุณ คุณเห็นคำว่าเรารักคุณไหม ให้เวลาเพื่อทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น ฉันอยากจะส่งจดหมายให้คุณอีกครั้ง ห้าเจ็ด ต้องการแสดงความรักต่อคุณ เรารักคุณมากและเชื่อใจคุณ ปีนี้คุณต้องยุ่งมากๆแน่ๆ เมื่อการทำงานจบแล้ว คุณต้องพักผ่อนให้เพียงพอ หวังว่าคุณจะได้ทำในสิ่งที่ต้องการ ได้ทำในสิ่งต่างๆ ให้มีความสุขกับชีวิตของคุณ ไปถ่ายภาพโลกใบนี้ให้สวยงาม เมื่อออกไปข้างนอกอย่าลืมสวมหน้ากากด้วย ฉันรู้ว่าคุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีเสมอ เหมือนดวงอาทิตย์ดวงน้อย แต่ฉันก็ยังอยากจะบอกกับคุณ แม้ว่าจะประสบกับสิ่งที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก แต่คุณไม่ต้องกังวลกับอนาคตมากเกินไป ลิซ่าบาร์มีอยู่ในตอนที่คุณยังเป็นเด็กฝึก จนถึงตอนนี้ ฉันเห็นว่าคุณประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่นอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหลือเชื่อ แต่ฉันคิดว่าหากคุณมีความสามารถและทำงานหนัก ให้พูดว่าคุณสมควรได้รับ ลิซ่าเรารักคุณ พูดเป็นร้อยครั้งพันครั้งก็ไม่พอ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะ
턴이었으니까.
아, 나한테 얘기한 거야.
어.
아, 나 진짜 그런 거였어?
그럼 카메라 가방을 누굴 사줘?
사랑해.
어.
아, 뭐야? 오케이, 그럼 각자 갖고 싶은 건.
사랑해.
어.
아, 뭐야? 오케이, 그럼 각자 갖고 싶은 건.
턴이었으니까.
아, 나한테 얘기한 거야.
어.
아, 나 진짜 그런 거였어?
그럼 카메라 가방을 누굴 사줘?
사랑해.
어.
아, 뭐야? 오케이, 그럼 각자 갖고 싶은 건.
사랑해.
어.
아, 뭐야? 오케이, 그럼 각자 갖고 싶은 건.
สุดซึ้งจริงๆค่ะ กับข้อความและความรักจากลิซ่าบาร์ แต่ถ้าหากถามว่าลิซ่าจะปลื้มแค่ไหน คงไม่ต้องบอกเลยค่ะ แม้แต่จีซูลิซ่ายังบอกซารังเฮฉันรักพี่ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่เรื่องราคาของของขวัญค่ะ แต่มันคือความรักที่หยิบยื่นให้กันจากใจจริงๆ ต้องขอชื่นชมแฟนๆจากจีนด้วยค่ะ ไอนี
Elegance,
Elegance and fantastic.
elegance, elegance.
네 개가 더.
아, 저 앨범은 소화제다.
와.
아. 턴이었으니까.
아, 나한테 얘기한 거야.
어.
아, 나 진짜 그런 거였어?
그럼 카메라 가방을 누굴 사줘?
사랑해.
어.
아, 뭐야? 오케이, 그럼 각자 갖고 싶은 건.